ตรง
คุยเลยคุยเลยเอาถุงมือไป
ตรงฝามือ
ไฟฟ้าอะไรบอสไฟฟ้าตัดไฟหมดเลย
มันต้องตัดไฟใหญ่ไฟที่เข้า
เราก็หลับอยู่เราตกใจเลยอ่ะ
ไม่ตื่นหลายรอบแล้วไม่ตื่นนะ
ก็ตอนที่บอกว่าได้ยินเสียง
บ้านหน่อย
ไฟติดหมดเลย
จะตัดไฟได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
แม่ออกมานี่ จานมาบ้านเร็ว
คุยมาก่อนคุยมาก่อน ลูกหนุ่มใต้
แม่มานี่ห้องงาน
ไม่มีมันหนูกัน
เจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวคุยมาก่อน
ก็ตรงนี้แหละมันช็อตตรงไอ้สวิตช์ไฟตรงของ
คุยมาก่อนคุยมาก่อนอยู่ใต้
นั่นแหละ มันโฟมอ่ะโฟมมันลงเลย
เปียกไฟ
พี่อยู่ไหมฮะไม่อยู่
ไฟเพราะอยู่แต่ที่บ้านเราอยู่ไฟแม่งดับบ่อยอ่ะ ดับไปนะ ตอนช่วง 10 โมงไงไอ้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรรู้คิดว่าเป็นเรื่องปกติสัตหีบ
มันไม่ได้ดับ10 โมงไม่ได้ดับ
ช่วงเช้าใช่ไหมครับ
ช่วงสายๆอ่ะแต่ผมไม่ได้คิดอะไรไงคิดว่าดับมันแบบทั่วไปก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะไฟเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วคือที่รู้ว่าดับเพราะว่าบ้านเนี้ยไฟเขาดับไงเขาออกมาถาม ผมบอกอ้าวไม่รู้อ่ะ
แล้วมันเกิดเหตุตอนกี่โมงอะพี่ตอนที่เริ่มมีควันมีอะไร พี่ไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหม
ไม่อยู่ไง
เก็บของ
เก็บของไว้เฉย
พวกโฟมแก้วพลาสติกนี่
ถามคนนั้นเลย ถามเจ้าของเลยนี่คุณเขาของเพิ่งลงวันนี้ขอเจ้าของบ้าน